ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับรูปมังกรตอนนี้นะ เข้าไปกันเลย ในอนาคตนอกจากอุตสาหกรรมไข่มุกแล้วเหมิงเฉินก็ยังปลูกสาหร่ายอี้หลงซึ่งเป็น วัตถุดิบทางการแพทย์เทียมและพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างจริงจังด้วย ฉันได้วางทิศทางใหม่สำหรับการพัฒนาอนาคตของเหมิงเฉินไว้แล้ว เหมิงเฉินจะก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ครั้งใหม่อ่ะ สาหร่ายทะเลชวบ ถ้าเป็นคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะฉันก็ยังไม่ได้ถามคุณเลยว่าคุณคือหลอดแห่งเหมิงเฉิน ในชีวิตที่แล้วของคุณใช่ไหม ผมบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วนะว่าผมเนี่ยมีลูกอยู่ในใจและผมสร้างเหมิงเฉินมาเพื่อลูกน้อยของผมนะ หมิงจิ้งถ้าคุณสามารถผ่านด่านสะพานเชือกนั้นไปได้ก็แสดงว่าคุณเป็นลูกของผมไงเข้าใจ ไม่ว่าฉันจะไม่แน่ใจ 100% แต่ฉันก็เดาว่า เราจะมีกันและกันอยู่ในใจกันไปตลอดชีวิต และจะไม่เปลี่ยนแปลงเพียงเพราะการเกิดใหม่นี้ ดังนั้นฉันจึงได้ทำการตั้งค่าพิเศษสำหรับสะพานเคเบิลนั่นเพื่อพิสูจน์จุดนี้ด้วยอ๋อเหลี่ยมสินะ ชวบ ปรากฏว่าผมเดาถูกจริงสินะคุณน่ะเป็นของผมเสมอนะ นั่นสินะนั่นอาจจะเป็นเพราะสัญญามังกรก็ได้ แอบยิ้มกุ้มกิ่ม แล้วนี่คุณตายตั้งแต่อายุ27ปีในชาติที่แล้วงั้นเหรอได้ยังไงอ่ะ อ๋อ เมื่อ27ปีก่อนอ่ะผมน่ะบรรลุเป้าหมายในชีวิตของผมสำเร็จแล้วน่ะ และแทบที่จะรอไม่ไหวในการทำภารกิจต่อไปน่ะ อย่าบอกว่าพี่หม้อคอตก เพราะเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของฉันคือการตามหาคุณไงอ๋อ ตอนนี้ฉันมีสาหร่ายมังกรแล้วฉันอยากจะออกจากทวีปมูในวันพรุ่งนี้เพื่อรักษาเสี่ยวฉิงฉิงอ่ะ ไม่เดี๋ยวผมจะหาวิธีเชิญเขามาที่นี่เองนะ ฉันมักจะมีลางสังหรณ์เสมอว่าถ้าหมิจิ้งไปจากทวีปมูฉันก็จะสูญเสียเธอไปเพราะฉันไม่ยอมอ่ะ
The next day.
วันถัดมาณคฤหาสน์เย่เจีย ว้าวอย่าเอากาศลำนี้ผมขี่ละครับเนี่ยอู้สุดยอดเลยอ่ะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่สำหรับนายที่จะเล่นมันหรอกนะ ฮะนี่พ่อจะเล่นกับใครอ่ะผมเป็นลูกชายแท้ๆของพ่อนะ ได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่ใช่บรรพบุรุษรุ่นที่สองที่นี่ถ้าคุณต้องการที่จะนั่งบนนั้น นายก็ต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของนายเองนะ ที่นายจะพูดนั่นน่ะ ว้าว มาคุณลุงตัวร้ายไม่ได้โกหกฉันจริงๆด้วยในวีแชทอ่ะ คราวนี้ฉันถูกจับตาดูและฉันก็แอบออกมาจากที่พี่มูได้สำเร็จอ่ะ ปิ้ง ฮะ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ฮะ ผู้หญิงเหรอเอาจริงดิ เดี๋ยวไอ้เด็กอ้วนผู้ชายนั่นใครวะ
ฉีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
Oh my God!
ฮะนี่มันอะไรเนี่ยฉันไม่ได้รู้ผิดไปใช่ไหมเนี่ยผู้หญิง มานี่เป็นเพียงแค่การปลุกใจเท่านั้นนะอย่าหลงกลล่ะ ที่ฉันสามารถหนีจากบริการได้ก็เพราะแอบออกมาน่ะ
Bruh.
เจ้าอ้วนนายมาที่นี่จริงด้วยอ่ะเพื่อมาเล่นกับฉันที่หรือเปล่าอ่ะ
Huh?
ว้าวเด็กคนนี้สนใจที่จะเล่นยานอวกาศกับนายได้หรือเปล่าวะฉันอยากขึ้นยานนี้อ่ะ ได้ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันอ่ะไปฉันไปด้วยสิ พระเจ้าอิจฉาคนที่มีความสามารถนายแข็งแกร่งในทางเทคนิคแล้วแต่สมรรถภาพทางร่างกายของนายก็ยังบกพร่องอยู่อ่ะ
Bruh.
ฮะอะไรนะ เมื่อนายบินในอวกาศได้ปั๊มอินซูลินนั่นอาจจะไม่สามารถทนต่อมันได้และอาจจะเกิดระเบิดตัวตายในอวกาศนะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตของนายมากเข้าใจเปล่า อ้าวจริงเหรอ ไม่ผมอยากบินน่ะผมอยากบินในอวกาศเลย ไม่เอา
Bruh.
เจ้าอ้วนอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวฉันจะรีบจริงๆมาเพื่อรักษานายเองเข้าใจนะ นี่ฉันสามารถรักษาโรคของนายได้แล้วนะภายในเวลาครึ่งเดือนน่ะ มาแล้วจ้าตัวช่วย ว่าผมทำได้ครับเดี๋ยวผมขอบอกครอบครัวผมก่อนนะ ตุ๊ดตุ๊ด น้อยไอเด็กว่าฉันกับคุณลุงของนายโกรธแล้วนะถ้านายโตจนสามารถเดินกับคนอื่นได้น่ะ นายอยากจะทำให้ลุงของนายโกรธจน แล้วผูกขาดทรัพย์สินพันล้านของลุงของนายไว้เป็นของนายคนเดียวใช่ไหม ป้าที่คนสวยบอกว่าเธอสามารถรักษาความเจ็บป่วยของลูกน้อยคนนี้ได้ล่ะ ฮะอะไรนะปรากฏว่าเป็นเธองั้นเหรอ เจ้าชายกู้ลุงของไอเด็กอ้วน พอดีว่าฉันอยากจะคุยกับเธอน่ะเอาโทรศัพท์ให้เธอคุยได้เปล่า อันนี้ สวัสดีนะฉันชื่อซื่อหมิงจิ้ง ฉันขอโทษจริงๆนะที่เราไม่ควรไปรับเด็กคนนี้มาโดยที่ไม่ได้ทักทายก่อนนะ คุณเป็นหมอและเขาเป็นพ่อแม่ดังนั้น ฉันรบกวนคุณในการดูแลเด็กเหลือขอของฉันชั่วคราวนะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างเหรอ เอ๊ะนี่คุณรู้จักฉันเหรอ มากกว่าแค่คนรู้จักอีกอะลืมไปหรือเปล่าว่าตอนเด็กๆเคยพาไปกินทุกที่น่ะ ลืมมันไปซะลืมมันไปซะฉันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเลย ไม่มีประโยชน์ที่เราจะเสียใจเพราะเธอเรียกเราว่าพี่ชายไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย หนทางยังอีกยาวไกลนะดังนั้น ได้โปรดกรุณารักษาอาการป่วยของเด็กคนนั้นให้ดีขึ้นด้วยล่ะ ส่วนทางฉันน่ะไม่เป็นไรมากหรอกขอบคุณมากนะที่จะดูแลเขาน่ะ ฉันจะรักษาความลับนี้ให้อย่างแน่นอนณกลางดึก ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากกินเนื้อแหละ ฉันจะกลับมากินเนื้อเอาเนื้อมา นี่เจ้าหนูเพียงแค่ดื่มยาต้มสลายมังกรนี่นะ มันก็จะดีมากเลยล่ะ การกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง และการควบคุมน้ำหนักของนายเท่านั้นที่จะสามารถรักษาโรคของนายได้นะอ้าวอ้ามมันเขียวตื้อ ยำยำยำเนื้อเนื้อเนื้อเลย อ่ะ
แกไม่รอดแน่
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วย ช่วยด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วยช่วยด้วย เนี่ยเปิดประตู เนี่ยเป็นมังกรอ้วน ชิปเอาขึ้นมา เอ๊ะนี่แหละเหรอรูปร่างแท้จริงน่ะนี่มันหมูอ้วนชัดๆไม่ใช่มังกรหรอก นี่มันตัว เดี๋ยวคนนี้จะไม่เก็บกินเนื้อต่อไปแล้วขอโทษครับ เอ๊ะเธอเนี่ยเป็นมังกรผู้สูงศักดิ์ที่สุดในทวีปมูจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นเงี้ย ฮะ อ่ะ แย่แล้ว นี่ฟังนะไอ้หนู ตามตำนานของเผ่ามังกรของเรานะเหมือนกับเนื้อของเทพเจ้าเลยล่ะ อย่าให้คนอื่นรู้นะว่านายเป็นลูกมังกรตัวน้อยนะ หากพวกเขารู้ว่านายเป็นลูกมังกรแล้วก็จะจับนายทำซุปฮะอะไรนะซุปเหรอ อ่ะไม่อยากทำซุปอ่ะไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่คนสวยครับนี่บอกเก็บไปคนรับด้วยครับผมไม่อยากตัวทำซุปอ่ะขอร้องนะครับที่ปวดนะครับผมไม่อยากตัวทำซุปครับ ฮะคือเรื่องอะไรเหรอครับพี่ อ่ะชิบหายแล้ว อะไรเนี่ยทำไมเด็กอ้วนตัวน้อยของเราก็กลายเป็นลูกมังกรตัวน้อยได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะเขียวไปเหลียงเหลียง ซูซูเจ้าอ้วน เป็นไปได้ไหมว่าพี่สะใภ้ของฉันมีลูกทั้งหมด4 คนจากลูกคนเดียวน่ะนี่เป็นเรื่องอะไรนี่ เนี่ยจับผมทำซุปเลยนะครับ เสร็จตูละมีแผนละ
แกไม่รอดแน่
เอาล่ะพี่สะใภ้เราให้พี่ชายของผมและลูกอ้วนตัวน้อยของนี้ทำการตรวจสอบความเป็นพ่อกันเถอะนะ ฮะอะไรนะเขามีความสัมพันธ์อะไรกับพี่ชายของนายงั้นเหรอ พี่สะใภ้คุณไม่ได้สังเกตเลยเหรอว่ามังกรกับลูกตัวน้อยที่ปรากฏมาเมื่อเร็วๆเนี่ย ล้วนเป็นเลือดเนื้อทางชีววิทยาของ พี่ชายของฉันทั้งหมดน่ะ เหลียงเหลียงก็เช่นกัน เสี่ยวซูก็เหมือนกันน่ะ นั่นไม่ได้พิสูจน์ว่าเสี่ยวเฉียง เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่ชายของคุณนะเป็นไปได้ไหมที่ลูกมังกรตัวน้อยในทวีปมูเกิดมาจากพี่สะใภ้ของคุณน่ะ ที่พี่พูดก็มีความเป็นไปได้นะ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็คงจะไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ตามนะ ผมมีเครื่องตรวจความเป็นพ่ออยู่ที่บ้านน่ะ ดีแล้วแหละนะที่ผมซื้อไว้น่ะมันจะได้มีประโยชน์สักทีอ่ะ อะไรนะ พี่ชายพี่กำลังเดินทางไปทำธุระปิดเวลาซะแล้วล่ะ ผมคิดว่าเด็กอ้วนตัวนั้นก็คือหลานชายของพี่เหมือนกันน่ะ อะไรนะ ก่อนหน้านี้ฉันก็รู้สึกว่าซื่อหลี่เชากังวลมากเกินไปเกี่ยวกับคู่เว่ยหนินนะ ก่อนที่ฉันจะกลับไปจับตาดูเด็กคนนั้นไว้ซะ ถ้าซื่อหลี่เชามาและต้องการพาเด็กคนนั้นออกไป เราก็จะทุบตีเขาให้ ตัดมาในบ้าน การบ้านที่ม่อยิงเหอมอบหมายให้นายทำมันยากหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีใครสามารถตอแหลกับเด็กคนนี้ได้หรอกนะ เสร็จแล้ว คำตอบนี้มีค่าพอยต์เต็ม10เยี่ยมคะแนนเต็มอ่ะ แม้ว่าจะเป็นอันสุดท้ายแต่ก็เป็นอันแรกอ่ะเยี่ยม เรามาชมเชยไปรอรับเดี๋ยวไปเรียกคนอื่นๆหลังเลิกเรียนกันเถอะนะโอเคไหม มันง่ายไปไหมที่เราจะไปรับมือใหม่ไปที่โรงเรียนน่ะ นี่ฟังนะเด็กๆในโรงเรียนอนุบาลต่างก็หวังว่าพ่อแม่จะไปรับ คุณกลับมาตรงเวลา แต่เธอไม่อยากให้พ่อแม่ของเธอไปรับเธอที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ แม่บ้านต่างหากที่เป็นคนมารับฉันน่ะ และฉันก็ไม่สนใจเขาเลยสักนิดน่ะ นักเรียนที่มีพ่อแม่ไปรับน่ะก็เหมือนกับเด็กที่ยังไม่หย่านม พวกเขาน่ะไม่มีโอกาสในอนาคตและไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แล้วพ่อแม่ของเธอไปไหนอ่ะ ย้อนกลับไปไม่รู้ตอนไหน ฟังนะไอ้หนูพ่อแม่ของคุณน่ะมันไอ้สารเลวและเขาก็ตายไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ลุงของคุณจะปกป้องคุณเองเข้าใจไหม พ่อแม่ไม่อยู่ โดนทิ้งอยู่คนเดียว เมื่อเด็กน้อยคนนี้สามารถขับยานอวกาศขึ้นสู่อวกาศได้ ฉันก็ได้พบกับพ่อของฉัน และมาดูกันว่าเขาจะเป็นคนสารเลวแบบไหนอ่ะ เด็กคนนี้จะต้องทำงานหนักเพื่อที่จะได้ไปถึงสวรรค์น่ะและไปเจอพ่อง ฮัชชุย ใครนินทาวะเนี่ย นายท่านช่วงนี้เป็นหวัดหรือเปล่าครับทำไมจำ ทีสองทีเนี่ย ถ้าเป็นหวัดแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับนายท่าน เติมเอง ยุ่งนะช่วงนี้จามบ่อยจังวะ นี่เฟิงเจอร์ขับรถได้เร็วกว่านี้ขึ้นหน่อยสิแทบจะเลยไม่ไหวเลยที่ฉันจะตรวจสอบความเป็นพ่อนะครับนายท่าน